สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้นะครับก็มาดูใส่บาตรกันนะครับ ใส่บาตรกันนะครับ ตอนนี้พระก็มาแล้วนะครับ พระมาแล้วนะครับ พระกำลังมาแล้วนะครับ พระกำลังมาแล้วนะครับ FC นะครับ พระมาแล้วนะครับ FC นี่นะครับ พระก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ วันนี้พระมา หนึ่ง เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าพระมากี่รูป นะครับ FC เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ พระมากี่รูปนะครับหนึ่งสองสามสี่น่าจะสี่รูปนะครับ วันนี้ พระน่าจะมาสี่รูปนะครับ ผมขออนุญาตยังไม่อ่านคอมเมนต์นะครับ FC นะ มาใส่บาตรกันตอนเช้าๆก่อนนะครับ นี่ครับ
รถคนหล่อเด้อ เด้อเด้อเด้อ
นี่นะครับนี่
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับที่รับชม ยังนะ เดี๋ยวเราว่าจะซื้อให้ตาอยู่ อย่าจมเงินเกิน
นี่นะครับมาแล้วนะครับใส่บาตรกันนะครับ FC นะครับ
เราว่าตาชาหล่อตอนแก่ก็ดีกว่าตอนแก่ ตอนแก่ไม่เอา
นะครับขออนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ FC นะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับผม สวัสดีครับ
ครับ
นะครับก็เสร็จแล้ว
ก็ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับพระคุณเจ้าก็ให้พรนะครับหยาดน้ำ
ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม พระก็ พระคุณเจ้าให้พรเสร็จแล้วก็เดินกลับนะครับ FC นะครับ
นะครับกับท่านนะครับ ที่มาร่วมนะครับมาทำบุญใส่บาตรนะครับมากับ ช่องป้าคำไซกกอกนะครับก็ ช่อง ยูทูบนะครับ
นะครับพระเดินกลับวัดแล้วนะครับนะพระเดินกลับแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ นะพระก็เดินกลับแล้วนะครับ FC นะครับ นี่นะครับพระก็เดินกลับนะครับพระเดินกลับแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับนะครับ FC นะครับ
เจ้าอย่ามารังแกน้องๆนะ
น้องๆก็เสียงคำรามเลย
อืม
นะครับ
อย่าไอ้คอลัมน์อย่าเกา
เข้าไปดูน้องก่อนนะคะ
ไฟ
วันนี้ยังไม่ไปเลย ดำ โอ้ขนุน
เอาละมาดำ
ขนุนค่ะ
ดำ คอลัมน์
นี่นะครับพระก็ไปแล้วนะครับพระเดินไปแล้วนะครับ FC นะครับ
สวัสดีครับมะขามครับจับมือกันหน่อยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ
จับก่อนนะครับจับก่อนอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยจับแล้ว จับแล้ว
นะครับไปแล้วนะครับ
ขี่คอมะขามแล้วนะคะขี่คอมะขามแล้วนะคะ อุ้ยแย่งกันจับเลยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับอย่าหยอกกันนะคะ อย่าหยอกกันนะคะเจ้าน่ะรังแกพี่เลยนะ
ครับผม
อุ้ยรังแกพี่เลยเหรอ เหรอเหรอเหรอ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก็ฝากติดตามนะครับ
นี่ครับ พระก็
ช่อง
ไปแล้วนะครับพระไปแล้วนะครับผม
นะครับขณะนี้ก็ขึ้นได้
เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องต้นฮักกกอกให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับดูโฆษณา นะครับไม่ข้ามโฆษณานะครับแล้วก็ ดูคลิปดูไลฟ์สดสักคนละ3นาทีนะครับสักท่านหนึ่ง3นาทีนะครับเพื่อ เปิดสร้างระบบรายได้ให้ด้วยนะครับแล้ว เปิดการมองเห็นด้วยนะครับ ผม
อู้ขนมนี่เลียใหญ่เลยนะคะ
และอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชามาดิพีทกาแฟกกอกลีอาลูทีนแซดบายมั่งมีนะครับ ยงเหิงนะครับแล้วก็ยาสีฟันจันเฮอจัน เจนเฮิร์บนะครับยาสีฟันเจนเฮิร์บและ TP Skin นะครับ นี่นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับที่ทำให้ ต้นฮักกกอกนะครับมีรายได้อีกทางหนึ่งครับถือว่าเป็นการช่วยให้ต้นฮักกกอกนั้นมีรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ
ครับหลังจากนะครับทำบุญใส่บาตรเรียบร้อยนะครับก็
และคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกให้ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับสวัสดีครับ
ครับ KFC นะครับสวัสดีค่ะเข้ามากดให้แล้วนะครับ